ดีค่ะพี่น้องพี่น้องสาววลินเนาะค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะนี่โตดโหมดอยู่นี่ค่ะนี่อุ้มอยู่นี่ยี่สิบนาทีแล้วค่ะ น้องเพิ่นติดไอ้แม่ตัวจ้ะ เนาะค่ะเพิ่นติดแม่หลายหลายเพิ่นโผล่หน้าต่างมองหันมองนี่เพิ่นเป็นงอไอ้ งอแงสาววลินก็เลยว่าบ้าเอามาอุ้มมึงก่อนนะว่าซั่นมามาอุ้มมันมิดซีรีพี่น้องนี่นี่นี่ มิดซีรีนี่พี่น้องเห็นหลังหันหน้าให้เบิ่ง บ่งอบ่แง่แม่ก็ว่าคือคนล่ะเนาะค่ะ พ่อแม่ก็บ่มีอะ บ่แม่นว่าสาววลินปวงเด้อค่ะสาววลินผูกพันกับน้อง เสียงไผเปิดน้ำ เดี๋ยวก่อน อัน สาววลินก็เอามาอุ้มเนาะค่ะเพิ่นก็เงียบโอ้ยพี่น้องน้องบัดดี้เพิ่นได้ขวบครึ่งเพิ่นมาตั้งแต่สามเดือน จ้ะ สาวลินก็เลยผูกพันกับเพิ่นค่ะได้ป้อน นมเนาะจ้ะได้ป้อนนมแล้วก็ได้แต่งไอ้ ไอ้เมียนไอ้ อันนั้นอันนี้ให้เพิ่นเนาะค่ะสาวลินก็เลยผูกพันกับเพิ่นค่ะ ในตอนนี้บ่มีลูกค้าดอกจ้ะเขาเจ้าสายๆเขาเจ้าจังสิมาเบิ่งอันไอ้เบิ่งไอ้อ่านหนังสือพิมพ์กินกาแฟเนาะค่ะสาวลินก็เลยเอามาอุ้มพ่อละตี้ลูกเข้าบ้านเนาะนานล่ะแม่จะเฮ็ดงานเนาะล่ะเนาะ เนาะหูเรื่องอยู่ตัวนี่หูก็มีคือคนเนาะ ตาก็มีพ่อละล่ะลูกหล่ะพ่อแล้วเข้าบ้านเด้อแม่จะเฮ็ดงานเด้อลูก อาจารย์แม่บ่มีมือเฮ็ดงานได้มาอุ้มลูกหลานอยู่จังซี่ เอาไปเขาเขาเมื่อไปลูก โตนี่โตนเลี้ยงน่ะก็ได้เนาะ ปากก็บ่เป็น หันเทีย ตะกี้สาวลินบ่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 ได้สั่ง อ่าสุนัขเด้ค่ะ บ่ได้สั่ง แล้วก็บ่ได้คิดว่าจะได้เอามาเลี้ยงลูกชายเพิ่น เพิ่นเป็นลูกชายเดี่ยวเนาะค่ะแล้วเพิ่นเพิ่นมีความ มักไอ้น้อง สุนัขเนาะค่ะ ก็เลย บอกย่านแม่เครียดเพิ่นว่า เพื่อนฝากไว้ในเด้อจักอาทิตย์เพิ่นว่าแม่เพื่อนเขาฝากไว้สักอาทิตย์นะเพิ่นว่า แม่ก็ว่าแม่นเขาฝากเนาะค่ะก็ฝากลืมละค่ะบัดแท้เพิ่นก็เฉลยล่ะค่ะว่าเพิ่นเพิ่นไป อ่า ซื้อน้องหมามาเนาะค่ะ สาวลินก็เพิ่นก็อยู่กับสาวลินได้ขวบกว่าสาวลินก็ฮักเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นตาลิโตนค่ะเนาะบางเที่ยผู้ใด เขาก็ว่า โอ้ยจะมันซัวคือหมา อ่าจะมันเลียเก่งคือหมาว่าซั่นสาวลินก็เลย อ่อนไหวค่ะมีความสงสารน้อง ว่าน้องเพิ่นบ่มีโอกาสได้ตอบโต้เพิ่นบ่ได้เว้านำไผเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้ว่า บ่ได้เถียงบ่ได้หยังเนาะค่ะสาวลินก็เลยมีความเมตตาเพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็อันหนึ่งก็คือเอามาบำบัดผู้ป่วยค่ะพ่อใหญ่เพิ่นได้เล่นกับน้องบัดดี้เนาะค่ะ เพิ่นก็มีอารมณ์จากบ่ค่อยดีก็กลายเป็นดีขึ้นมานะคะส่วนหนึ่งน้องบัดดี้ก็ช่วยได้หลายเนาะค่ะน้องก็กินง่ายค่ะ กินไอ้อาหารเม็ดแน่แต่พ่อใหญ่เพิ่นบัดคิดบ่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 คือเด้บัดนี้เพิ่นว่า เขาต้องกินข้าวเพิ่นว่าคันซั้นเขาสิใหญ่ได้จั่งใดจั่งซี้จั่งซั้นก็เลยเลี้ยงสองเวอร์ชันเนาะค่ะพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นก็ให้กินตับแต่กี้ซื้ออกไก่อกไก่มาต้มบ่ใส่หยังเนาะค่ะบัดนี้ช่วงหลังมาเพิ่นก็ให้กินตับแหน่ก็แทบสิกินแบบคนล่ะค่ะก็ยังว่าระวังอยู่ว่าย้านน้องเจ็บน้องป่วยเนาะค่ะเพิ่นแฮ่งเว้าบ่ได้เนาะนี่บ่มีลูกค้าสาวรินทร์ก็แช่ผ้าน้ำยาไว้แล้วก็เลยอุ้มออกมาจักหน่อยพอให้เพิ่นได้ผ่อนคลายนี่เอาเบิ่งให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งหน้าเบิ่งตาแล้วล่ะผู้ชายเพิ่นมักอืมน้องพันธุ์นี่เพิ่นว่ามันลุยเพิ่นว่ามันบ่อ่อนแอเพิ่นว่าเนาะค่ะ อืมลาเข้าบ้านเด้อคันซั้นแม่เฮ็ดงานบ่ได้แม่จะเอาผ้าขึ้นราวเด้อลูกหล่าเด้อเด้ออืมเพิ่นก็แล่นเล่นอยู่ในบ้านนั่นล่ะค่ะหั้นมีคนแปลกหน้าอิหยังมาเพิ่นก็สิเห่าบอกนะคะพี่น้องเนาะค่ะเลี้ยงหยังก็ฮักเพิ่นว่าแม่นอีหลีค่ะเนาะค่ะพี่น้องอืมอุ้มออกมาอ่าแต่ว่าก็สวยมาแน่ก็ล้างขาแปรงฟันให้เพิ่นไอ้ยาสีฟันบ่ได้ใส่เด้อค่ะพี่น้องแปรงเปล่าค่ะแปรงแปรงน้ำเปล่าๆค่ะแล้วก็ล้างปากล้างหยังให้เพิ่นเนาะค่ะสาวบ่ได้หยังมาแปรงล้างปากอุ๊ยแม่จะล้มล้างปากให้เพิ่นเพราะว่าลูกชายเพิ่นก็หอมแม่ก็ฮักก็หอมนั่นนี่เนี่ยเป็นอันนี้ล่ะแม่จะเปลี่ยนใหม่ค่ะเปลี่ยนบ่อยอยู่แล้วก็แปรงฟันให้เพิ่นเยอะแปรงบ่ต้องใส่น้ำยาน้ำหยังดอกค่ะแล้วก็ล้างแข้งล้างขาให้เพิ่นนี่ล่ะจ้ะเนาะค่ะไปลูกเข้าบ้านเด้อบัดนี้แม่จะทำงานสวยมากก็ฮ้อนจักหน่อยก็เฮ็ดพาข้าวพาง่ายเนาะค่ะพี่น้องแม่บ้านทหารบกสามีนั่งรถวินแชร์ค่ะเนื่องจากว่าผู้เฒ่าเพิ่นมีคำสั่งไปชายแดนเนาะค่ะแล้วก็ไปเจอกับฝ่ายตรงข้ามเนาะค่ะสาดกระสุนใส่หลังเพิ่นอ่ามีการน่ะผ่าเอาออกก็บ่ได้มันอยู่จุดสำคัญข้างหลังนี่ล่ะจ้ะเพิ่นก็เลยต้องปลดนะคะปลดจากราชการเนาะค่ะเป็นผู้ป่วยเอ่ออัมพาตว่าซั่นเนาะค่ะเนาะเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ก็ยังว่าดีกว่าอัมพาตอัมอัมพาตนี่จอดเลยเด้ค่ะมันช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ก็เบิ่งก็แยงกันไปค่ะสาวรินทร์ก็ห่างเทื่อก็มีความเครียดระดับร้อยแนวอยู่กับผู้ป่วยเนาะค่ะเพิ่นก็ฟาดฟาดอย่างเดียวค่ะแต่ว่าก็ต้องอยู่ อ่า ดูแลกันไปสิไปถิ่มไปปากันได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มนุษย์ตาดำๆอืม เบิ่งแยงกันไปให้ ถึงที่สุดน่ะเนาะค่ะ ค่ะ อันสาวรินจะเอาน้องเข้าข้างในเด้อค่ะ อ่า แล้วก็เดี๋ยว จักหน่อยนี่มันก็สิ เฮ็ดกับข้าวเช้าไว้ให้เพิ่นเนาะค่ะ กับข้าวก็หัวหมุนจักสิเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ ระบบขับถ่ายระบบ อืม ปัสสาวะเพิ่นก็บ่โอเคเด้อค่ะ สาวรินก็หนักเติบล่ะค่ะ มัน มันกั้นบ่อยู่นะคะพี่น้องก็ใส่แพมเพิร์สหลายก็อากาศร้อนก็ อากาศร้อนก็ มันก็จะเป็นแผลผุพองเนาะค่ะเนาะคันใส่แพมเพิร์สจั่งซี้คันบ่เปิดแอร์จั่งซี้มันก็ แฮ่งแฮ่งเป็นแผลเป็นหยังเนาะค่ะ มันอยู่ อ่า ช่วงที่เรานอน นอนทับเนาะค่ะ อืม ก็ยังดีที่ว่า อ่า มีลูกชายช่วยเบิ่งช่วยแยงเนาะค่ะ เพิ่นก็เข็นรถได้อยู่ค่ะ เวลาเอาขึ้นก็เอาขึ้นเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นย่างบ่ได้เนาะค่ะ อ่า อวัยวะเพิ่น อ่า สึกหรอพังหลายกว่ากว่ากว่า สามสิบสองอย่างมันก็ไปซะ สามสิบสองอย่างมันก็ไปซะ อืม สี่อ่าสักสามสิบซะค่ะ เนาะค่ะ มือตรงนี้ก็เสื่อมค่ะ กระดูกเสื่อมเนาะค่ะ หูนี่ก็ แก้วหูทะลุเนาะค่ะแล้วก็มีเส้นเลือดขอดเส้นเลือดตีบเนาะค่ะ อ่า ต้องใส่ไอ้ อืม เขาเอิ้นอิหยังอะที่ ฟังหูเนาะค่ะเพิ่นจั่งรู้ยินเว้าค่อยเพิ่นก็บ่รู้ยินเนาะค่ะบางคนเพิ่นมาลูกค้าเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็สิตกใจอยู่ค่ะ ว่าเป็นหยังเลาคือร้องใส่จั่งซี้บ่แม่น อ่า นิสัยของเพิ่นดอกค่ะ เพิ่นเพิ่นบ่รู้ยินเพิ่นต้องเว้าดังๆเนาะค่ะ แต่ว่าลูกค้าก็มีแต่ พี่ป้าน้าอาในชุมชนนี่ล่ะเพิ่นเพิ่นก็ คุ้นเคยล่ะค่ะ นอกจากว่า ลูกค้าขาจรมาเนาะค่ะเราก็ว่าขอโทษนะคะ คุณตาเพิ่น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 บ่ค่อยรู้ยินค่ะ เพิ่นก็เว้าดังแหน่เนาะค่ะ ไปเถาะลูกหลาเนาะส่ำนี้พอแล้วลูก <coughs> เพิ่นบ่อุ้มก็ลิโตนเพิ่นส่องอยู่หน้าต่างแล้วเพิ่นก็ร้องบัดมาอุ้มเพิ่นก็เงียบมิดซีรีแหมพี่น้อง ไปละเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ ฝากช่องสาววลินแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อันไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็ท่าจักคราวเด้อสาววลินสิแวะเวียนไปทุกห้อง ทุกช่องล่ะค่ะพี่น้องไปละค่ะ เอาบ๊ายบาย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  พอเนาะอืม